เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จากเกรงกลัวฉันใด ใจนะเออ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอเฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออใหญ่ละมา ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
ต่อไปเป็นโชว์ที่แปดนะครับ เป็นบทเพลงแห่งการตามหารักแท้ จากละครเรื่อง สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก เพลงเผื่อลืมครับจากศิลปินรุ่นพี่ของ เอ เอฟ นะครับหนึ่ง สอง สามโซปุยฝ้ายครับส่งใครครับ
ค่ะโจทย์เป็นเพลงของรุ่นพี่ เอ เอฟ ทั้งทีนะคะ ทีมฝันและฝ่ายเนี่ยเขาขอส่งแฟนตัวจริงของ เอ เอฟ นะคะ เพราะว่าเขาติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว ขอส่งน้องฟลุลุลุก วี สาม ค่ะ
ครับ ถึงแม้ว่าทีมฝากรักของผมนะครับ อาจจะไม่ได้ติดตามผลงานของรุ่นพี่ เอ เอฟ ตั้งแต่ต้นๆนะครับ แต่ว่ารับรองครับว่าเทคนิคการร้องของเขาเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ขอเชิญน้องริว วี สิบเจ็ด ครับ ครับ แล้วก็เขาทั้งสองนะครับ จะมาประชันกันในเพลง เผื่อลืมครับ
ไม่รู้นานเท่าไร เรารักกันเมื่อไร และเพราะเหตุผลใด ที่เป็นเธอ เมื่อรู้ตัวก็มี คำว่าเราแทนกันทุกเช้าที่ตื่น บางครั้งรู้สึกนานต้องรื้อฟื้น คือวันใดเธอลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า คือวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ หากความจริงที่เจอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอไม่ขอพรใดๆ แค่ทุกครั้งที่ลืมตา ไม่ใช่แค่ความฝัน เป็นเธอในทุกวัน ที่รักกันอยู่ตรงนี้ คือวันเวลาที่เธอผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวให้เธอชื่นใจ หากความจริงที่เจอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
สองโชว์สองซีนนะครับ พี่แมวถูกใจใครบ้างครับ
ครับ เอ่อในคู่ของ เทมกับเบนซ์เนี่ยนะครับ เอ่อ เทมขึ้นต้นเนี่ยตอนตอนร้องเนี่ยฮูฮูนี่ร้องเองหรือเปล่าครับ ฮู
ร้องเองครับ
อ่ามันมันก็เลยเป็น เสียงนิดนึงเพราะว่าพอขึ้นปุ๊บพอฮูเลยปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเราหาคีย์มันจะแบบ มันจะมีเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงด้วยนะฮะอันนั้นเป็นคือ เพี้ยนแต่อารมณ์ละมุนนะครับโดยทั้งเพลงแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่แต่ว่าในส่วนของเบนซ์เนี่ย คุมเสียงได้ดีแต่ว่ามีพลาดในเรื่องของเนื้อเพลง นะครับแล้วก็เสียงที่คมชัดเจนแต่อารมณ์แข็ง นะอารมณ์แข็งไปหน่อยนะครับอันนี้คือส่วนที่ทั้งคู่ต้องปรับปรุงเสียงชัดแต่อารมณ์แข็งอันนั้น ร้องเพี้ยนแต่อารมณ์ละมุนเข้ากับเพลงได้ดีนะครับของเทมนะครับส่วนคู่ของริวกับฟลุกนะครับ เพลงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นของฟลุกเลยนะครับ คราวนี้ คราวนี้ทำได้ดีคีย์ก็พอดีนะครับเสียงพอฟังร้องออกมาแล้วรู้สึกสบายนะฮะในขณะที่ทางริวขึ้นต้นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีมีส่วนที่พลาดอยู่เยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งใจเกินไปแต่ยังไงก็ขอให้กำลังใจทุกคนครับ
พี่ไก่ครับ ครับพี่ปังครับพี่ปัง
เอาแล้วผมหายไปไหนแล้วครับ
ผมนึกว่าคุณไม่ไม่คอมเมนต์ผู้ชาย
อ๋อ ก็ได้ครับ แกนแกนฮะ อ่าสวัสดีนะครับ น้องเทมน้องเบนซ์นะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นะ มวยถูกคู่นะครับผม ไม่ต้องผวนฮะจะบอกว่า น้องเทมเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงจริง ๆ แล้วเนี่ย ทักษะในการร้องอาจจะ เป็นรองน้องเบนซ์สักนิดหนึ่งนะ แต่แต่ฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดี น้องเทมเนี่ยนะครับ มีความเป็นธรรมชาติในการร้อง มีเสน่ห์ร้องตรงๆนี่แหละ อาจจะมีเพี้ยนบ้างนิดนิดหน่อยตอน ฟังแล้วก็ซึ่งเออดูเป็นธรรมชาติ เหมือนแบบข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถูกเชิญมาในงานเลี้ยงให้มาร้องเพลง แต่ทำได้ดีเกินคาดนะครับ อ่ะส่วนน้องเบนนะครับ จริง ๆ แล้วเพลงนี้เนี่ยครับลักษณะของกลุ่มตัวโน้ตเนี่ยเรียกว่า pentatonic เนี่ยน่าจะเข้าทางเอ่อเขาเรียกความถนัดของเราในความเป็นลูกทุ่งนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าเราอาจจะเกรงมากไปหน่อย เดี๋ยวจะใส่ให้เต็มที่ แต่ปรากฏว่าไอ้ความเกรงของเราทำให้เราไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ทั้งที่บอกได้เลยว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้เสียดายนะครับ แต่ถือว่าทั้งคู่สูสีมากยังคิดไม่ออกเลยนะครับ มาคู่นี้นะครับ น้องรัวเฮ้ยไม่ใช่น้องริวกับน้องฟลุกนะครับผมน้องริวเนี่ยนะครับตอนเข้าเข้าเพลงเนี่ย มีเพี้ยนขึ้นต้นมาเพี้ยนนิดๆนะครับลักษณะช่องเสียงที่ใช้พี่ไม่แน่ใจคีย์อาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับผมแต่ตอนหลังๆทำได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนน้องฟลุกวันนี้ไม่ฟลุกนะครับทำได้ดีทีเดียวนะครับ ตอนขึ้นต้นเพลงมามีคุมเสียงไม่ค่อยได้เสียงยังลอยอยู่นิดหนึ่งแต่หลังจากนั้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ถ้าเพลงไม่จบนี่อาจจะดีไปจนโอ้โหนึกไม่ออกเลยนะครับเนี่ย แต่ว่ามีประสานเพี้ยนนะครับมีมีท่อนหนึ่งประสานเพี้ยนอ่ะโชคดีทั้งสี่คนเลยครับ
ครับพี่ไก่ครับเชิญครับ
ครับผมอ่าอย่างด่วนนะครับ น้องเทมก่อนเลย น้องเทมมีปัญหาเรื่องการพูดไทยอยู่แล้วนะครับ วันนี้ถือว่ามีความพยายามได้ดีนะครับ ปัญหาของทั้งสองคนคือเรื่องความมีท่วงทำนองดนตรี คือดนตรีเนี่ยสังเกตดูการบรรเลงเพลงต่างๆ มันจะมีทำนอง แค่ฮัมก็เพราะแล้ว ตอนนี้เราร้องออกมาแข็งนะครับ ความแข็งนี่มันทำให้เพลงมันไม่เพราะนะครับ น้องเทมค่อนข้างจะฟังลื่นกว่า เนื่องจากว่ามีการที่เรา fix คือเราค่อนข้างเตรียมตัวมากับอารมณ์อย่างดี เราเค้นอารมณ์มาอาจจะเป็นอย่างที่พี่ปังพี่ปังบอกเป็นข้าราชการมาบ้าง แต่ว่า มันมีความมันมีความ น่ารักของเราอยู่นะครับ ถึงแม้จะไม่ธรรมชาติมากนัก ส่วนน้องเบนซ์ตื่นเต้นเช่นเดิม ลืมเนื้อใช่ไหมเหมือนเดิม พี่ชอบเนื้อเสียงเราที่มีความเป็นลูกทุ่ง ถ้าใช้ให้มันเป็นประโยชน์ คือใช้เลยอ่ะ พี่ไม่รู้ว่ามันฝืนมากหรือเปล่านะครับ มันฝืนมันเลยทำให้ให้น่าจะน่าจะทำให้ได้เป็นลูกทุ่งกว่านี้นุ่มกว่านี้ เพิ่มลมได้อีกนะครับ มันจะทำให้เสียงไม่แข็ง ส่วนน้องริวกับน้องฟุก วันนี้น้องฟุกทำได้ดีมากนะ พัฒนาขึ้น dynamic ดีขึ้นนะครับหนักเบาดีขึ้น ดูการ perform บนเวทีสวยงามขึ้นต้นเสียงยังย้วยอยู่ เสียงยังบานอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะเลย น้องริววันนี้พี่รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ มันมีการ over acting หลายอย่าง ปากค่อนข้างจะเคี้ยวอะไรมาตอนต้นนะครับชอบชอบ คือการร้องมันถูก movement ด้วยปากมากไปนะครับ มันดู over เสียงตอนขึ้นต้นเสียงไม่เพราะ มันมีความขึ้นจมูกแล้วอะไรหลายอย่าง ไม่รู้การ project เสียงมันมามันมาผิดช่องหรือไง พอเข้าท่อนฮุกเสียงดีกว่านะครับ มีเพี้ยนอยู่พอสมควรทั้งคู่นะครับ แต่ก็ด้วยเพลงที่ยากก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ขอบคุณครับ เหลือแค่สองโชว์สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาแห่งการโหวตก็น้อยลงน้อยลงแล้วกำลังจะหมดอยู่เร็วๆนี้เองนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าโหวตให้คนที่คุณรักโหวตให้คนที่คุณเชียร์เพื่อให้เขาได้อยู่ในบ้าน เอ เอฟ ต่อไปครับ น้องเทมครับ
ครับผม
น้องเทมที่ เกิดและโตที่ อังกฤษเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วเดินทางกลับมาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเดินทางกลับเมืองไทยเอ่อ August ปีที่แล้วครับ
ออกัสก็ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งพอดีนะครับ
ครับ ครับผม มาครับ
มีจุดมุ่งหมายอะไรหรือเปล่าที่มาเมืองไทย
ผมอยากมาเป็นนักแสดงกับนักร้องที่เมืองไทยครับ
อยากมาเป็นนักแสดงนักร้องสมมุติว่าสมมติว่าเอาไม่ประสบความสำเร็จ เอาจาก เอ เอฟ เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จจะเดินทางกลับไปอังกฤษไหมครับ
ก็ตอนแรกผมก็จะผมก็คิดว่าอยากจะกลับไป เป็นฝึกคอมมานโดต่อครับที่อังกฤษ
อืมเป็นทหารนะครับ
แต่ว่าผมเห็นหน้าพ่อแม่ตรงนี้ ไม่ได้เจอมาปีหนึ่งแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เอ่อ ผมจะผมจะสู้ให้ได้ที่นี่ครับอยากจะเป็นทำทำให้ได้ครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้โชคดีครับน้องเทมครับครับโชคดีครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
น้องเบนซ์ครับ
ครับผม
น้องเบนซ์นี่เป็นลูกชายนักร้องลูกทุ่งชื่อดังทีเดียวนะครับ
ครับ
ชื่อคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
คุณพ่อจีรพันธ์วีรพงศ์ครับ
มาแล้วเหรอฮะ
วันนี้หาไม่เจอครับ
ท่านสอนให้ร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่เลยฮะแล้ว
ครับดื้อครับ
แล้วชอบร้องเพลงลูกทุ่งหรือเปล่า
อืม
ชอบเหมือนคุณพ่อไหม
ที่จริงไม่ชอบร้องลูกทุ่งครับ แต่ว่ามันติดมาโดยสายเลือดครับ มันเป็นโรคติดต่อครับ
แล้ว ขอฟังนิดได้ไหม
ครับผม ขออนุญาตร้องเพลงคุณพ่อแล้วกัน
เชิญเลยครับ
ก็เดี๋ยวจะขอคนในทีมช่วยหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร แต่งตัวกระเชยหนักหนาดูหน้าดูตาก็มีแต่โคลนต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา ขอบคุณครับ
มีอนาคตทีเดียวนะครับ ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีครับน้องเบนครับโชคดีครับ น้องริวครับ
ครับ
ครับน้องริวเคยบอกกับเพื่อนๆว่าเป็นคนที่เสพติดการแข่งขัน ชอบประกวด ประกวดมากี่เวทีแล้วครับ
โอ้นับไม่ถ้วนเลยครับนับเป็นปีดีกว่าครับ
นับเป็นปี
สักห้าหกปีได้แล้วครับ
ห้าหกปีมาแล้วประกวดตลอดทุกปีนี่ปีละประมาณสักสี่ห้าเวทีได้ไหม
ใช่ ใช่ครับทุกอย่างที่มีประกวดก็ไปหมดเลยครับ
มีที่ไหนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด
เออจริงๆ เอ เอฟ เนี่ยแหละครับที่ปีที่แล้วที่ใกล้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดครับ
ครับ
ก็คือเหมือนเราเชื่อว่าเหมือนเรามีเลือดศิลปินอยู่ แล้วเราก็เห็นเวทีการประกวดเนี่ยเป็นเป็นที่ที่จะพิสูจน์ตัวเราเองว่าสิ่งที่เราคิดมันจริงหรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆ ถ้าตกรอบเราก็ไปแก้ใหม่ แล้วก็จนมันขยับขยับเข้ามาจนเข้ารอบมาทุกวันนี้ครับ
ครับปีนี้ขอให้น้องริวโชคดีนะครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับน้องฟลุ๊คครับติดตาม เอ เอฟ มาตั้งแต่ซีซั่นไหนนะครับ
ซีซั่นหนึ่งครับ
ซีซั่นที่หนึ่งเลยนะครับแล้ว